มันโตยังอยู่เลยนี่
เอาให้เสร็จนะ ถ้ายก ไม่ได้นี่ไม่ใช่น้ำตาลเด้อ
ยกได้ เดี๋ยวจะให้ดู ได้มาแล้วรากไม้
โอเค เขาขุดมากันเป็น10 คนแล้วยังยกไม่ได้น้ำตาลจะเป็นคนยกได้เอา
มันจะมีอยู่ข้างล่างอีกอันหนึ่งเชื่อดิ
เออโอเค
พอแล้ว คลิปน่ะ เอาอะ
น้ำตาลแล้วเขาจะงัดมาได้ยังไงกระรากมันจมมาอย่างนี้เนาะ ไม่ได้ขุดตรงนี้ออกเลย
ไปอ่ะ ไม่ไปแล้วเจ้า
ไป
จะให้มันไปยังไง
ยกทีนี้ยก
ยกยังไง
ไม่ต้องงัดยกทั้งหัวมัน
อ๋อ ทางนี้ก็
เอาไม้ลง ไม้ไม่ต้องใช้น่ะเอามือน่ะ เอามือลงยกทั้งหัวมันขยับไปทีละนิดสิ มือไม่ใช่ให้เอาจอบ เออลองดูสิมันขยับไหม
ไม่ขยับแล้ว
มันใหญ่มากใช่ไหม
ใหญ่ มันไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้ว
เพราะว่ามันมีตัวค้ำตรงนั้นไง
เออ
มันต้องมีคนหลายคนช่วยกันเยอะสองสามคนเลย
เดี๋ยว แล้วใครจะช่วย เออได้ใช่ไหมมันขยับหมดแล้วใช่ไหม
อืมใช่มันเหลือแต่ยกขึ้นทีนี้
รากหลุดหมดแล้วใช่ไหม เออ
ใช่
รากหมดแล้วเนาะ
อืม ใช่ได้เนี่ย
เออทีนี้ก็ยกได้แหละทีนี้เราช่วยกันเดี๋ยวเรียกพวกเขามา
รากหมดแล้ว โอเค
เออ โอเคไหม
อืม เป็นผู้หญิงก็ทำได้
คลิกคลิก 1 2 3คลิก
โอ้เก่งมากเลย
คลิก คลิกให้มันอยู่ลักษณะนี้ก่อนค่อยหาคนมาช่วย
นี่ เออให้ไว้อย่างนี้แหละก่อนเด้บ้านเกลือ
เร็ว
ไม่ได้เกลือ
เออนี่ไม้เขา
โอ
เออช่วยช่วยช่วย
้ รากนี่
ช่วยช่วย
โดม เนี่ยเอากล้วยไม้มาห้อยใช่ไหมใช่ไหมเจ้าเนาะ
แล้วแต่ แล้วแต่
อืม เนี่ย สวยนะนี่
ยกไหวไหม
สวยรากมัน
ขัด
3 คนน่ะ
สวยแล้วมันสะอาดด้วยรากมัน
เนี่ยเอาไปขัดสักหน่อย
ครับแค่ฉีดน้ำก็ออกแล้วเลยราดน้ำ
โอเค
ยกไหวไหม3 คน
ไม่ไหวแล้ว <laughs> อย่าประพฤติ
เลยใช่ไหม
พอแล้ว
เอาภาพ
เอาภาพอันนึง
ปัง
นี่เป็น
ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
คลิปทำยังไงก็ทำไป